Iමනාශකාena த මනාකාena தමප මකාන a ස ස angtàවා สวะฆะตุปปวตาตโมนามนมสสามีสุปฏิปันโนปปวโตสาวกสังโฆสังฆะนามีนะโมตัสสาวะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสานะโมตัสสาวะปะวะโต อะระหะตัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะตัมมาสัมพุทธัสสะุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตุติยมปิสังขังสราดังกัจฉามิตาติยมปิพุทังสระดังกัจฉามิตาติยมปิสังขังสราดังกัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิขาวปังสมาติยามิอาทินาทานาเวรมณีสิขาวปังสมาติยามิ กามิสมิจฉาเจราเวลมณีสิกขาปัตังสมาทิยามิมสาวาทาเวลมณีสิกขาปัตังสมาทิยามิสุราเมรยามะเจพมาตถานาเวลมณีสิกขาปัตังสมาทิยามิ สัตุสัตุอุกกาศอุกกาศข้าพพุทธเจ้าน้อมก้าพราตนาคุณพระพุทธเจ้าพระธมเจ้าพระสังขเจ้าคุณวิรายมันดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองทุกตนบันมีถึงคราวแลถึงสมัยแล้วข้าพพระุทธเจ้าน้อมก้าพราตนาพระองค์ทั้งหลายนำกล่าวมาแล้วน um ี่นาจงเสด็จญาตรามรวมการเป็นพภารกิจดังนี้ใหญ่ไป็ซาน ขอจงมาบรัณบรรัาในข่าวปิจาร์ทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญใหจชนาสัตรูหมู่มารตั้งแต่ที่สิบทีกว่ามิลิตรเดียร์การุฟามีมีริสานการประพฤติยารทั้งหลายนี้จะทำกามส่งดงก็ขอสมเร็จลำความหมายทุกประการในการทำเมื่อโดยจักระนั้นเทิน ปีกาการหนึ่งก็วาจวนเดินผุทธศาสนิกชรทั้งหลายพอนทั้งนาวทั้งแป่ตนอยู่ตำบลทั้งแปทิศนางเสนผู้มีฤทธิ์อยู่ิศบูรพานางโลกาผู้มีคณอยู่ทิศอาคเนนางแม่ธรณีผู้เลี้ยงเดกตัดสินนางแม่พระโครงการจูเสิ้นอยู่ที่หัละดีนางเวทผู้มีราศีอยู่ประจิมประเท นางมุนเธอภพิเศษอยู่ที่พายาบนำพวกเขาดีประจำประจันทุกทธ่อุบลนางมิเขอุมาอยู่ที่อีสานนางทั้งแปดสถานนี้เอ่ยจงป้องกันมโมทนาส่งบุญโดยข้าพเจ้าแล่จงเพื่อกานไปประกาศเปล่าโลกตั้งสิบห้องเั็นป้าสุราลัยตลอดไปเป็นฝูงส่งลักษณะภพูน พุทโธเปิดโชคตโมเปิดลาภสังโฆเปิดบุญวัดนาเปิดชะตาเปิดชีวิตวิถีใหม่พุทโธตั้งท่าดตโมตั้งฐานสังโฆตั้งจิตตั้งใจนามโอภิษายะปับไล่ะเนียโนจันไรโสตูโมมาโคเกียนเวไประสบปมาลิโพพันใดๆตัวหมายสิ่งใสอยู่ในโมภิษายะอิมินาปุญญกรรมเมนาอุปัจจยาปุโนตระหะ อาจารยุปการะยะมัตตุตาเกวตภะตะปิยะมามันสุริโยจันติมาลาจารุนวันตานลาปิจารปมะมาลาเจินตาจารตุโรปภะลาจาเทวตายะโมมิตามนุจาจามจัตการกาปิจารสัพเพสัตตาสุขีหันตุปุญญานิปุกตานิเมสุขังจติวิทังหันตุปังปะเพทบุหมาตัง วิมุตติภูเมนะวินมังทิเสีนะจักทิปานสุพิวะตันณฑภานาเทตานังเดสันตานิยนนธัมมายาวานิปานตโตมะมะนาสันตุสัพพตาเยวายตัจโตภเวภเวโอทุจิตังสติปัญญาสัมโกวิมินาม拉ลาปันตุโนภะสังกัตุงจักยิสุม พุทธาติปาวโลนาโตตมโมนาโตวลุตตมโมนาโตปเจคภูตุกะสังโฆนาโตตะโลมะมังเกโสตมานุภาเวนะมโนปาษานะพันตุมาสิกิมาตุสิกีม